สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ emma สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้ emma ก็อยากจะมาขอเล่าประสบการณ์นะคะของเงินเยียวยาประกันสังคมของประเทศตุรกีนะคะว่าที่ตุรกีเนี้ยสำหรับคนที่ส่งประกันสังคมอยู่นะคะ สามารถได้รับเงินเยียวยานะคะ ช่วงโควิค 19 นี้ก็ประมาณเดือนละ 1,200 เทเลนะคะที่ emma ได้รับมา ก็คือที่ emma ได้รับเพราะว่าแฟนของ emma นะคะได้ส่งประกันสังคมให้ emma นะคะมานานแล้วนะคะ ส่งมาน่าจะประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะที่ emma เริ่มส่งนะคะ เพราะว่าการที่แฟนส่งเงินประกันสังคมให้เราแต่ละเดือนเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้รับเงินเกษียณอายุนะคะ ตอนที่เราอายุ 55 ปีนะคะ emma จะมีเงินเกษียณอายุเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคน ก็เลยอยากจะ แชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า คนที่เป็นสะใภ้ตุรกีอ่ะสามารถที่จะส่งประกันสังคมในตุรกีได้นะคะ แล้วก็ เราจะได้มีเงินเกษียณนะคะ ตอนที่เราแก่นะคะ แล้วก็ช่วงโควิค 19 นะคะ ประกันสังคมเขาก็ได้จ่ายเงินเยียวยานะคะ เงินชดเชยให้กับคนที่ส่งประกันสังคมด้วยนะคะ คนละ 1,200 เทเลโดยประมาณนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ที่ประเทศตุรกี แล้วมีประกันสังคมที่นายจ้างจ่ายให้เราทุกเดือนนะคะ เราสามารถที่จะขอรับเงินเยียวยานี้ได้นะคะ ก็ให้นายจ้างของเรานะคะติดต่อประสานงานให้เราก็ได้นะคะว่าเราอยากจะขอรับเงินเยียวยา เพราะว่าเราไม่มีงานนะคะ ช่วงที่โควิค 19 นี้นะคะ แล้วเขาก็จะจัดการนะคะ ประกันสังคมจะจัดการโอนเงินเข้าบัญชีของเราเลยนะคะ เดือนละ 1,200 เทเลนะคะ แต่ emma ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะให้กี่เดือนนะคะ น่าจะประมาณ 2-3 เดือนอยู่นะคะ ทุกคนแล้ว emma ก็รอดูว่าเดือนนี้จะได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วได้แล้วนะคะ เหลือเดือนนี้ เดือนนี้ก็น่าจะได้ช่วงประมาณ วันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วถ้า emma ได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมช่วงโควิดเดือนที่ 2 เดี๋ยว emma จะมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะคะว่าการที่เราแต่งงานกับสามีตุรกีนี่จริงอยู่เราสามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของสามีได้ เพราะว่ามันครอบคลุมนะคะ แต่ว่าเราจะส่งประกันสังคม
ในชื่อของเราเอง
ถ้าเราส่งประกันสังคมเป็นชื่อของเราเองนะคะ เราก็จะได้รับเงินเกษียณอายุนะคะ ตอนที่เราแก่นะคะ ทุกเดือนนะคะ ทุกคน แล้วก็ ถ้าเราคลอดบุตรนะคะ เราก็จะได้รับเงินจากประกันสังคมประมาณ 3,000 แทแลนะคะ ทุกคน 3,000 แทแล แล้วก็ ซึ่ง เงินยอดเงินนี้ emma มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนที่ emma คลอดเนี่ยแฟนบอกว่าจะได้รับประมาณ 3,000 แทแลนะคะ แล้วก็ มันก็จะครอบคลุมหลายอย่างนะคะ emma ก็อยากให้เพื่อนๆที่ว่า แต่งงานกับหนุ่มตุรกีลองปรึกษาแฟนดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันดีมากเลยนะคะ เวลาส่งมันก็ไม่แพงนะ ที่แฟน emma ส่งในฐานะ น่าจะส่ง เป็นคล้ายๆว่า ยังไงอะ ประมาณว่าเอาชื่อเข้าทำงานที่ร้านของแฟนนะคะ แล้วแฟนก็คือนายจ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ แฟนก็เป็นคนจ่ายให้เรานะคะ จ่ายให้เราทุกเดือนนะคะ ประกันสังคม อันนี้รายละเอียด emma ไม่ค่อยรู้นะคะ เพื่อนๆก็ลองปรึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ ลองปรึกษาแฟนดูหรือไม่ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะคะ เพราะว่าเท่าที่ emma รู้นี่ก็รู้ไม่เยอะนะคะ รู้แต่ว่า แฟนส่งประกันสังคมให้เรา แล้วเราก็สามารถขอรับเงินเยียวยาจากประกันสังคมของตุรกีนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็โอนมาให้แล้วนะคะ เดือนแรก ประมาณ 1,200 แทแลนะคะ ทุกคน ส่วนคนที่ยังไม่รู้หรือว่าคนที่ส่งประกันสังคมที่ว่าทำงานอยู่ในตุรกีนะคะ ก็ลองปรึกษานายจ้างให้เขาช่วยเหลือนะคะ ว่าเราสามารถได้รับสิทธิ์ตรงนี้หรือไม่นะคะ ทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ emma สะใภ้ตุรกีนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรอีกนะคะ emma ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ